สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ได้มาออกรถนะคะ กับทางโชว์รูม Regent Home Car เป็นรถสวย Camry คันนี้นะคะค่ะ อันนี้ลูกค้าดูมาจากรู้จัก Regent Home Car จากสื่อไหนคะ
อ๋อจาก Facebook ครับผม
จาก Facebook นะคะ แล้วก็ดูปุ๊บเลย แล้วก็มาดูรถที่นี่เลย หรือว่ามีก่อนหน้านี้มีไปดูรถที่อื่นมาบ้างหรือยังคะ
ไปดูที่อื่นมาฮะแต่ว่า
ค่ะ
ไม่พอใจ
ไม่พอใจโอเค
อ่า แต่มาที่เนี่ยจบเลย
จบเลยเหรอคะ
ครับจบเลย
จบเลย
รถสวยจริง
รถสวยจริง
ฮะ
อ๋อ รถสวยจริงไม่จกตาใช่ไหมคะ
ไม่จกตานะ
ค่ะ
รับประกันเลย
ภาพตรงกับปกไหมคะ
โอ้โหแจ๋วกว่าปกด้วยครับ
แต่ว่าปกด้วย โอเคค่ะ แล้วเคสนี้นะคะ ลูกค้านะคะ เป็นประกอบธุรกิจส่วนตัวทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ ขออนุญาตค่ะลูกค้า
เปิดร้านอาหารครับผมเปิดครับผมร้านอาหารขายพวกปลาเผาจิ้มจุ่มอะไรพวกนี้ครับ
เปิดร้านอาหาร ปลาเผาจิ้มจุ่มนะคะก็อันนี้ก็สามารถนะคะ
อ่า
ถ้าใครที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ คนเดียวก็สามารถออกรถได้นะคะ
นี่เรื่องจริงครับออกได้เลยครับ
ค่ะ แล้วก็มีประวัตินะคะ ผ่อนเครดิตนะคะ ไม่ถึงปีเนาะ
ใช่ครับ
ก็สามารถออกรถคนเดียวได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ก็อยากออกรถนะคะ แล้วก็ตอนนี้ใครที่มีเครดิตนะคะ ประมาณเคสกับทางลูกค้าแบบท่านนี้นะคะ ก็เรียนเชิญที่ Regent Home Car นะคะ เรามีทางออกให้กับลูกค้าเสมอค่ะ แล้วก็ขอให้รถคันนี้นะคะ ก็เปรียบเสมือนน้องรับทรัพย์นะคะนำแต่สิ่งดีๆมาสู่ลูกค้า แล้วก็ขอให้กิจการนะคะ อิ่มปลาเผาที่อยู่ที่แถวไหนนะ
อยู่สบายดีปลาเผาครับซอยเพชรเกษม114
โฆษณาไปในตัวเลยนะคะ ก็อุดหนุนกันได้นะคะ
<laughs> ครับผม
แล้วก็ขอให้มาอุดหนุนรถของเราเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ได้เลยครับผมครับครับ
ค่ะโอเคขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับ